หลุด spoil มาใน TikTok ของแอดมินเจนเดลนะครับเทรดพวก ผลไม้สัตว์เลี้ยงใช้เวลา 4 วิในการเทรดสำหรับอัปเดตนี้เพราะว่ามันจะลดความเสี่ยงในการโดนบิดไม่ได้แน่นอน โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Grow a Garden นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมา spoil อัปเดตนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาวันเสาร์นี้นั่นเองนะก็คือตอนนี้เนี่ย spoil มาหลุดมาทางด้านของแอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือแอดมินเนี่ย ก็คือ spoil ทางด้านของ TikTok มานะครับพี่ก็เลยจะมาทำคลิปอธิบายนะครับว่ามีอัปเดตอะไรกันเข้ามาใหม่กันบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะอัปเดตหลักๆก็คือจะเป็นทางด้านของการเทรดนั่นเองนะครับผมระบบเทรดเนี่ยมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนที่จะอัปเดตวันเสาร์นี้ก็จะเป็นอัปเดตรูปแบบเทรดแบบใหม่นั่นเองนะครับผมแบบว่าก็คือแบบใครที่กลัวโดนบิดนะครับไม่มีแน่นอนนะสำหรับการเทรดแบบนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สงสัยกันอยู่นะครับว่าเมล็ดจะเทรดได้หรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่พามาวิเคราะห์กันนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ใครที่อยากได้นะครับก็คือจะเป็นจิ้งจอกฟ้าตัวนี้นะครับใครอยากได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็สิ่งที่อยากได้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวครบ 5,000 ไลค์ภายในวันนี้วันเดียวนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกในคอมเมนต์แล้วกันเนาะนะครับโอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมสำหรับเรื่องของการอัปเดตระบบเทรดนั่นเองนะครับก็คือจะมีหลุดมาทางด้านของ Discord นะครับแล้วก็มีทางด้านของ spoil ใน TikTok เดี๋ยวพี่จะพามาดูแล้วกันเนาะสำหรับรายละเอียดนะครับผม
Okay.
โอเคนะครับอย่างแรกเนี่ยพี่พามาดูทางด้านของ Discord กันก่อนพี่ทำภาพแล้วก็แปลภาษาให้เรียบร้อยแล้วนะเขาบอกว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับผมกิจกรรมแลกเปลี่ยนและทำอาหารก็คือจะเป็นการระบบเทรดนั่นแหละนะครับผมการค้าขายมาถึงแล้วนะครับผมนำเสนอวิธีการใหม่การแลกเปลี่ยนสะสมและการเล่นนะครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทำอาหารใหม่ล่าสุดนะครับที่จะแนะนำเมล็ดพันธุ์สัตว์เลี้ยงสภาพอากาศและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอาจจะไม่มีโค้ดนะสำหรับอัปเดตที่ถึงนี้นะครับแล้วก็เขาจะแปะลิงก์ทางด้านของการแจ้งเตือนอัปเดตไว้นั่นเองนะครับการแจ้งเตือนอัปเดตเป็นแบบไหนนะครับก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคือถ้าเรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับมันจะเด้งมาหน้าอีเวนต์ใหม่นะครับที่จะอัปเดตวันที่2สิงหาคมเวลา3ทุ่ม นะครับผม3ทุ่มตรงนั่นเองนะครับผม
Okay.
ก็คืออัปเดตทุกอาทิตย์แหละเกมนี้นะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของ description หรือว่าคำอธิบายนะครับเขาบอกว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับจะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนหรือว่าการเทรดเนี่ยนะครับวิธีใหม่ในการแลกเปลี่ยนสะสมและเล่นนอกจากนี้ยังนำกิจกรรมทำอาหารประเภทใหม่ของกิจกรรมเต็มไปด้วยเนื้อหาใหม่และมีการมีส่วนร่วมและเพลิดเพลินนะครับผมแล้วก็ เริ่มการเทรดหรือว่าแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นนะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมทำอาหารปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ใหม่ทั้งหมดนะครับโอ้โหเมล็ดพันธุ์ใหม่อีกแล้วนะครับแล้วก็ทำอาหารสัตว์เลี้ยงธีมคุณสมบัติใหม่สภาพอากาศที่เจ๋งและอื่นๆเยอะแยะมากมายประมาณนี้นะครับผมเอาสรุปง่ายๆก็คือจะมีระบบเทรดใหม่แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์สัตว์เลี้ยงใหม่นู่นนี่นั่นประมาณนี้ นะครับแล้วก็สำหรับรูปเนี่ยเขาก็จะบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับนี่ครับก็คือนำผลไม้นำสัตว์เลี้ยง สามารถเอามาเทรดกันได้มาเทรดแลกคง racoon ประมาณนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับต้องรออัปเดตว่าจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูทางด้านของรูปดีกว่านะครับรูปที่หลุดมาทางด้านของใน TikTok นะครับอันนี้พี่มาทำให้ภาพชัด แล้วก็ทำให้ภาพมันเป็นตรงๆใน ChatGPT นะครับให้เข้าใจง่ายเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ AI เจนออกมานะครับก็คือใน TikTok ก็แบบนี้แหละนะครับก็จะมีทางด้านของตรงนี้ก็จะเป็นเงินด้านบนนะครับเป็นเงินของเราแล้วก็ ผู้ที่จะมาเทรดกับเรานั่นเองนะครับในส่วนช่องสีเขียวก็จะเป็นเทรดเขาเขียนว่าเทรดเป็นระบบเทรดนั่นเองนะครับสามารถเทรดพวก ผลไม้สัตว์เลี้ยงนะครับนี่ครับแล้วก็กดบวกแล้วก็ใช้เวลาพี่ดูในคลิป TikTok เนี่ยใช้เวลา4วิในการเทรดนะครับคือเรากดเทรดยืนยันปุ๊บเรียบร้อยก็คือนับถอยหลัง4วิเท่านั้นนะครับก็คือจะสามารถเทรดกันได้เลยนะครับส่วนเงินข้างบนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นมูลค่าของสิ่งที่เราจะเทรดหรือเปล่าหรือยังไงนะครับใครที่มีความรู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมในส่วนภาพนี้นั่นเองนะทีนี้ตัดไปที่วิดีโอแล้วกันนะครับวิดีโอที่หลุด spoil มาใน TikTok ของแอดมินเจนเดลนะครับเจนเดลจันเดลนะครับอ่ะเรียกไงก็เรียกไปเถอะนะครับผม โอเคทีนี้คลิปนี้เนี่ยพี่แปลภาษาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพี่ปิดเสียงได้ไหมไม่ปิดแล้วกันเพราะว่ามีเพลงไง
พวกคุณคิดว่า ฉันโกหกหรือ
อ่ะก็ ในคลิปนี้เปิดหัวออกมาเนี่ยเปิดหัวขึ้นมาแอดมินเขาบอกว่าเขากลัว พวกเราเนี่ยนะครับคิดว่าเขาโกหกนะครับว่าจะอัปเดตการเทรดนั่นเองนะครับเขาเลยเปิดขึ้นมาเลยนะครับว่าพวกคุณคิดว่าฉันโกหกหรือประมาณนี้นะครับผมทีนี้
นี่คือหนังสือที่ฉันหลอกคุณหรือเปล่า
นี่เขาบอกประมาณว่านี่คือระบบเทรด นะครับฉันไม่ได้หลอกคุณนะครับก็คือทำเทรดให้ดูเลยนะครับก็คือจะเป็นหน้า UI ประมาณนี้นะครับเขาจะโชว์เลยนะครับแล้วก็เปิดพวกผลไอเทมต่างๆนะครับ all item ต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะมีผลมีสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือเขาจะกดบวกแล้วก็เทรดให้ดูเลย
ตอนนี้ฉันกำลังใส่
4หรือ5วิไม่ได้เดี๋ยวพี่ดูใหม่นะ5วิหรือเปล่าน่าจะ5วินะไม่ใช่4วินะ
ตอนนี้ฉันกำลังใส่ของ
น่าจะ5วิเดี๋ยวพี่ดูใหม่ก่อนนะกดปุ่มเขียวปุ๊บ
ตอนนี้ฉันกำลังใส่ของ
ประมาณ 5วิ
เพิ่ม
นะครับ
ในรถไฟอยู่
เห็นไหมนี่ครับ
คุณคิดว่านี่คือ
สามารถเทรดทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับเทรดผลไม้แต่เมล็ดเนี่ยยังไม่แน่ใจนะใครที่มีความคิดยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับเมล็ดว่าจะเทรดได้หรือเปล่าในส่วนนี้นั่นเองนะครับผมไปดูกันต่อครับ
เรื่องหลอกลวงหรือเปล่าดูนั่นสิ นั่นคือเรื่องหลอกลวงหรือเปล่า
เชิงประมาณว่าอันนี้ไม่ได้หลอกลวงนะ ให้เราคิดว่าเอ้ยอันนี้หลอกลวงหรือเปล่านะครับผมก็คือเทรดให้ดูนะครับผม
ดูนั่นสิดูนั่นสิ
นี่ครับ ดูด้านสี <laughs> มันจะเพี้ยนๆหน่อยๆนะครับก็คือพี่ใช้ AI ในการแปลภาษานะครับแปลคลิปวิดีโอนะครับผม
มันถูกส่งไปแล้วมันได้ดื่มไปแล้ว
ปึ๊บ
โอ้ว้าว
อันนี้สามารถเช็คได้นะครับผมถ้าเราเอาเมาส์ไปแตะเนี่ยก็คือจะเช็คกิโลหรือว่าอายุนะครับผม
ดูนั่นสิสุดยอดมากเลยตกลง
ประมาณนี้ นี่มานี่ ปั๊บ เรียบร้อยนับถอยหลังปั๊บ
โอ้ยพระเจ้า
นี่ครับ ปั๊บปุ๊บ
บึม
confirm
ดูนั่นสิ
เรียบร้อยครับนี่ครับก็คือสามารถเทรดได้เลยครับผม
ดูนั่นสิ บึม
อย่างเฟี้ยว ต้องรอดูกันนะครับผมทางด้านของอัปเดตวันเสาร์ที่ถึงนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการอัปเดตระบบเทรดใหม่แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับแล้วก็เหมือนอีเวนต์เซนตรงนี้น่าจะเอาออกนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ใหม่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งในวันอัปเดตวันนี้พี่ก็มา spoil ประมาณนี้ก็คือบอกเลยใครที่รอระบบเทรดอยู่บอกเลยว่าโอ้โหโคตรสุดแน่นะครับสำหรับอัปเดตนี้เพราะว่ามันจะลดความเสี่ยงในการโดนบิดนะครับผมบิดไม่ได้แน่นอนสำหรับระบบเทรดนี้เข้ามานั่นเองนะครับก็คือย้ำกันอีกรอบสำหรับใครที่อยากได้นะครับจิ้งจอกฟ้าตัวนี้นะครับพี่แจกฟรีๆ1ตัวฟรีๆนะสำหรับใครอยากได้อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นชื่อ Facebook แล้วก็สิ่งที่อยากได้กดไลค์กดแชร์ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็รอครบไลค์นะครับ 5,000 ไลค์ก็คือเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกในคอมเมนต์เลยก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ